สวัสดีจ้า พ้อกันกับเซลเปียวอีกแล้วนะจ๊ะที่โตรถดีสาขาเครือสหพัฒน์ของเฮามื้อนี้เซลเปียวมีของดีมาแนะนำอีกแล้วนะจ๊ะกระบะสายพันธุ์แกร่งอีกหนึ่งรุ่นนะจ๊ะเนาะกับนิสสันนาวาร่าคันนี้เลยจ้ามาพร้อมกับสีขาวมุกสวยๆ ปี 2014 ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่แค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะผ่อนอยู่ 7,184 งวดนะคะ มาเบิ่งรถคันนี้เลยนะจ๊ะคันนี้ใส่งานไปหน่อยมาก ใส่งานไปเพียงแค่90,000 โลเท่านั้นนะจ๊ะ90,000 โลเท่านั้นคันนี้บ่ต้องเสียค่าสีนะคะ ออกป้ายแดงลูกค้าเสียค่าสีอยู่ 7,000 บาทสำหรับสีขาวมุกคันนี้ที่โตรถดีบ่ต้องเสียค่าสีละจ้ะภายในเป็นเบาะผ้าสมุดคู่มือสมุดการรับประกันนะคะ อยู่ครบพวงมาลัย multifunction push start นะคะ เครื่องนิ่งๆ เครื่องเงียบๆ เครื่องสวยๆ แบบนี้นะคะน็อตยึดฝากระโปรงบ่มีขยับสติกเกอร์มอกนะคะแผ่นกันความร้อนยังใหม่ๆ สวยๆ อยู่เลยนะคะ กับนิสสันนาวาร่าปี 2014 นะคะ เครื่อง 2.5 4 ประตูสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้ 399,000 บาทผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น 84 งวดนะคะเนาะออกรถคันนี้ใส่เงินแค่ 2 บาทนะจ๊ะใส่เงินแค่ 2 บาทขับฟรีไปอีก 5 เดือนนะคะ ผู้ใดอยากได้คันนี้ทักหาเซลเปียวได้เลยที่ 0652126889 สำหรับมื้อนี้เซลเปียวขอบคุณค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ YouTube นะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ